ไปเที่ยวยอดเขา Schilthorn ประเทศสวิตเซอร์แลนด์กันค่ะ เราเริ่มต้นที่สถานีซูริก เอช บี นะคะ นั่งรถไฟไปลงที่เบิร์นแล้วก็เปลี่ยนอีกขบวนหนึ่งค่ะ ใครจองที่นั่งก็จะติดป้ายแบบเมื่อกี้นะคะ เนื่องจากยอดเขาสูงประมาณ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เมตรเหนือระดับน้ำทะเลทำให้เราต้องนั่งรถไฟขึ้นกระเช้าไปหลายต่อเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวระหว่างที่จากอินเทอร์ลาเคนไปลอเทอร์บูเนนนะคะลอเทอร์บูเนนก็จะเป็นวิวประมาณนี้นะคะ ขึ้นกระเช้าเนี่ยนะคะ ก็ขึ้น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 ไปนะคะ ดูวิวข้างล่างก็จะสวยงามมากเลยนะคะ จะเห็นพื้นที่สีเขียว น่ารักมากมายนะคะ จากอินเทอร์ลาเคนนะคะ ก็นั่งรถไฟไปที่ลอเทอร์บูเนนนะคะ แล้วก็ขึ้นกระเช้าไปที่กอตช็อกต่อรถรางไปที่มูเรนนะคะ ซึ่งมูเรนเนี่ยเป็นหมู่บ้านเล็กๆน่ารักนะคะ อันนี้ยังมีหิมะหลงเหลืออยู่ก็มีลานสเก็ตด้วยนะคะ จากมูเรนนะคะ ก็ขึ้นกระเช้าต่อไปที่เบิร์กนะคะ ต่อกระเช้าสุดท้ายแล้วค่ะ ถึง Schilthorn สักทีนะคะ ซึ่งยอดเขา Schilthorn นี้นะคะ เคยเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องเจมส์บอนด์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ก็นานมาแล้วนะคะ ต้องไปหากันดูได้นะคะ สถานีเบิร์กเนี่ยนะคะ จะมีนักสกีมาเล่น แล้วก็สโนว์บอร์ดกันเยอะเลยนะคะ วันที่เราไปนะคะคือ เจ็ด เมษายน สองพันยี่สิบสี่ นะคะ บนยอดเขาก็ยังอากาศหนาวอยู่หิมะยังไม่ละลายนะคะ ที่สถานีเบิร์กนะคะก็จะมี trail walk ให้เราทดสอบความกล้านะคะ ไปเดินเล่นกันได้นะคะ เราเห็นนกอินทรีด้วยนะคะ ซึ่งยอดเขา Schilthorn เนี่ยมองเห็นยอดเขายุงฟราวไอเกอร์และก็เมินส์นะคะ มาที่เดียวเห็นสามเขาเลยค่ะ ส่วนขาลงนะคะ เราเห็นนักสกีเล่นสกีลงจากสถานีเบิร์กลงไปข้างล่างค่ะ ใครไม่อยากเสียเวลาลงกระเช้าต่อรถไฟหลายต่อสกีลงไปก็ได้เนี่ยนะคะ จากนั้นเรานั่งกระเช้าลงมาที่หมู่บ้านกินเนวาวนะคะ จากกินเนวาวนะคะ ก็นั่งกระเช้าต่อไปที่สเก็ตเวิร์ดนั่งรถบัสสายหนึ่งสี่หนึ่งกลับไปที่เราเทอร์มูเนนค่ะ